กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของสามจอมขมังเวทแห่งแดนใต้ พระอาจารย์นำชินวโร หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ Monk History ด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงสามจอมขมังเวทแห่งแดนใต้ คนที่หนึ่งด้านซ้ายคือพระอาจารย์นำชินวโร เกิดวันศุกร์เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2434 เป็นบุตรของนายเกลี้ยงและนางเอียดแก้วจันทร์ เกิดที่บ้านดอนนูด ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ก่อนอุปสมบทได้มีโอกาสเรียนทางด้านไสยเวท มนต์คาถากับพระอาจารย์ทองเท่า ที่วัดเขาอ้อ จนอายุได้ 20 ปี และได้อุปสมบทเรียนทางปริยัติธรรมอีก 6 ปี มีดำริที่จะสร้างอุโบสถวัดดอนศาลา โดยปรึกษาหารือกับศิษยานุศิษย์และรวบรวมเงินจากผู้ที่มีจิตศรัทธา จากการทอดผ้าป่าและทอดกฐิน จึงได้เริ่มสร้างอุโบสถตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2519 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ไว้ที่หน้าบันและขอบประตูทุกบาน และภายในอุโบสถได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นค่าจ้างเขียนจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติ และทศชาติชาดก นับเป็นมิ่งขวัญและพระมหากรุณาธิคุณแก่พระอาจารย์นำ และพสกนิกรชาวจังหวัดพัทลุงอย่างหาที่สุดไม่ได้ตราบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพระอาจารย์นำเป็นพระสงฆ์ที่มีวิชาทางไสยเวท ได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้มาก เช่นพระเนื้อผงผสมว่านจำนวน 4 พิมพ์ พระปิตาเนื้อชินตะกัว พระกริ่งทักษิณชินวโร และตะกรุดผ้ายันอีกจำนวนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ร่วมกับพระครูศิษยาภิรัตน์เอียด จัดสร้างพระมหาว่านดำขาว และพระมหายัน แจกให้ทหารที่ไปรบในสงครามอินโดจีน เมื่อปีพุทธศักราช 2483 พระอาจารย์นำชินวโร มรณภาพเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 สิริอายุ 85 ปี และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จมาพระราชทาน 2. ท่านที่ยืนอยู่กลางภาพ คือพระครูพิสิทธิ์อรรถการ หรือคล้ายจันทสุวรรณโน หรือที่ได้ยินกันคุ้นหูก็คือหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน และวัดพระธาตุน้อย เดิมชื่อคล้ายศรีนิน เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2417 ตรงกับวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ปีชวด จุลศักราช 2538 รัตนโกสินทร์ศก 95 ที่บ้านโคกทือ ตำบลช้างกลาง กิ่งอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายอินนางเหนียวศรีนิน มีพี่สาวหนึ่งคน ชื่อนางเพ็ง มรณภาพด้วยโรคหืด เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2513 รวมอายุได้ 96 ปี เมื่อบำเพ็ญกุศลครบ 100 วัน จึงได้บรรจุสรีระของท่านไว้ในโลงแก้ว ประดิษฐานอยู่ในองค์พระเจดีย์ในวัดพระธาตุน้อยจนถึงปัจจุบัน 3. ด้านขวามือสุดของรูป คือพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือบุตรพันธรักษ์ อดีตนายตำรวจชื่อดังของวงการตำรวจไทย ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอันมาก ในการปราบปรามโจรผู้ร้ายในภูมิภาคต่างๆของไทย ในภาคกลางเช่น เสือฝ้าย เสือหวัด เสือย่อง เสือผ่อน เสือคลึ้ม เสือปรัง เสือใบ เสือดำ เสืออ้อน เสือไหว เสือมเหสวน ที่พัทลุงปราบเสือกลับ และเสือสังหรือเสือพุ่ม ที่นราธิวาสปราบผู้ร้ายทางการเมืองในปีพุทธศักราช 2481 หัวหน้าโจรชื่ออเวสดอตะเละ จนท่านได้ฉายาจากชาวไทยมุสลิมว่า รายอกะจิ ซึ่งแปลว่าอัศวินพริกขี้หนู และจากผลงานที่ท่านสามารถปราบปรามโจร เสือร้ายต่างๆ ได้มากมาย จึงได้รับฉายาเช่น นายพลตำรวจหนังเหนียว ผู้จับเสือมือเปล่า นายพลตำรวจหนวดเขี้ยว หรือแม้กระทั่งขุนพันดาบแดง จอมขมังเวทเป็นต้น พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2549 จังหวัดนครศรีธรรมราช พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขต 8 เป็นนายตำรวจชาวเมืองนครศรีธรรมราช ที่ได้สร้างเกียรติประวัติในตำแหน่งหน้าที่การงาน จนเป็นที่รู้จักและยอมรับกันทั่วไปในภาคใต้ และจังหวัดอื่น ๆ ที่ท่านได้ไปดำรงตำแหน่งอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝีมือในการปราบโจรผู้ร้าย นอกจากนั้นท่านยังเป็นผู้สนใจในวิชาการทั่วไป โดยสนใจทางด้านประวัติศาสตร์ คติชนวิทยา และไสยศาสตร์เป็นพิเศษ มีข้อเขียนปรากฏในหนังสือวารสารต่างๆ ซึ่งปัจจุบันคนทั่วไปนิยมเรียกท่านสั้นๆ ว่าท่านขุน เป็นบุตรของนายอ้วนและนางทองจันทร์พันธรักษ์ เริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกกับบิดา ตั้งแต่กขกกาไปจนจบ พออ่านสมุดข่อยได้บ้าง จึงได้เข้าเรียนที่วัดอ้ายเขียวกับอาจารย์ปาน ซึ่งเป็นสมภารและอาจารย์นามสมภารรูปต่อมา และที่วัดอ้ายเขียวนี่เอง ท่านได้เรียนกับครูฆราวาสคนหนึ่งด้วย ชื่อนายหีด เป็นชาวอำเภอสวี จังหวัดชุมพร ซึ่งอาจารย์ปานได้พามาอยู่ที่วัดนี้ เป็นผู้ที่มีความรู้ ใครๆก็เรียกกันว่าหลวงหีด นายหีดได้สอนหนังสือไทยแบบใหม่ คือใช้แบบเรียนเร็ว เล่ม 1 2 3 จนท่านขุนมีความรู้ในวิชาและหนังสืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลังจากนั้นท่านจึงเข้าสู่การเรียนศึกษาระบบโรงเรียน โดยเริ่มเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนวัดสวนป่าน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เนื่องจากท่านมีความรู้ในวิชาเลขและหนังสืออยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน ดังนั้นเมื่อเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ 1 วัน ทางโรงเรียนก็เลื่อนชั้นให้ไปเรียนที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และวันรุ่งขึ้นก็เลื่อนชั้นให้ไปเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นอันว่าท่านเข้าโรงเรียนได้เพียง 3 วัน ได้เลื่อนชั้นถึง 3 ครั้ง เมื่อครั้งเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสวนป่าน มีพระภิกษุอินรัตนวิจิตรเป็นผู้สอน เรียนอยู่ประมาณ 2 เดือน โรงเรียนนั้นก็ถูกยุบ ท่านจึงมาเข้าเรียนในชั้นเดิม ที่โรงเรียนวัดพระนคร ตำบลพระเสื้อเมือง ซึ่งปัจจุบันคือตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช มีครูเพิ่มณนคร เป็นครูประจำชั้น เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียน ในปีพุทธศักราช 2456 ได้เข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนวัดท่าโพ พอเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้ไม่กี่เดือน ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะป่วยเป็นโรคคุดทราช ต้องพักรักษาตัวอยู่ปีกว่า เมื่อหายจึงคิดกลับมาศึกษาต่อที่โรงเรียนเดิม แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และปีที่ 3 แล้ว จึงเปลี่ยนใจเดินทางเข้าไปศึกษาในกรุงเทพในปีพุทธศักราช 2459 โดยไปอยู่กับพระประหลัดพระบุญญเกียรติ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าที่วัดส้มเกลี้ยง ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ขณะที่เรียนโรงเรียนนี้ได้เรียนวิชามวย ยูโด และยิมนาสติก จนมีความชำนาญพอสมควร ท่านสอบไล่ได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 ในปีพุทธศักราช 2467 ต่อมาในปี 2468 จึงได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐม ขณะที่เรียนได้เป็นครูมวยไทย เรียนอยู่ 5 ปีสำเร็จหลักสูตรในปี 2472 พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช เสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ 5 กรกฎาคม 2549 ด้วยโรคชรา สิริอายุได้ 108 ปี และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ หากมีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ